ยังอย่างนั้นเนี่ย ลูกยัง
โบราณสถานวัดพระนอน พระนอนพิพิธภัณฑ์ วัดธรรมจักรเสมาราม สวยงามสะอาดร่มรื่นมากนะจ๊ะ ที่นี่วัดพระนอน ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน
นี่เราเสมาไหมบอก
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เนี่ยพระอันนี้
เอาอ่านเบิ่งดู เห็นหงบ่ อันนี้
บัวเชิงชาย
บัวเชิงชาย
นี่บัวเชิงชาย เนี่ยแท่นหินโบสถ์
แท่นหินบด
โบราณวัตถุ ประกอบด้วย ชิ้นส่วนหน้าบัน ชิ้นส่วนหินทราย ทูบรูป วงกลมแท่งหินบดยา บัวเชิงชาย บัวหน้ากระดาน ชิ้นส่วนลูกมะหวดเป็นต้น
สั้น ลูกมะหวด ชิ้นส่วนลูกมะหวด
โบราณวัตถุ
เหมือนกัน
จากโบราณสถานพระนอน
เหมือนกัน โอเค
คือกัน ขอโทษขออภัยด้วยเจ้าค่ะ ขอโทษขออภัยเจ้าค่ะ โอ้คน
สวยงามมากนะคะ
เรียบเลี้ยง
อันนี้อย่างอ่านเบิ้ง
ยอดสถูป โอ้ยตัวน้อยจ๋าบ่เห็นหุ่งแม่ดอกเอ้ยพ่อเอ้ย
โอ้
คุณเจ้า บับพัดแถลง โอ้ยตาบ่เห็นตา
อันนี้ล่ะ
โกนหิน โกนหิน
นี่เด้อ
ชิ้นส่วนออกมาจากไหนด้วย ชิ้นส่วนหน้าบัน ชิ้นส่วนหน้าบัน โอ้คือ
ชิ้นส่วนหน้าบันที่พบบริเวณโบราณสถานพระนอนวัดธรรมจักรเสมารามเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับหน้าบัน ทรงจั่วสามเหลี่ยมจากปราสาท บัน ทายสรีประเทศกัมพูชา
อย่างธรรมจักร
ธรรมจักร
เสาธรรมจักรนี่เสาธรรมจักร
สวยงามมากนะคะ อันนี้เสานะคะ
ฐานประติมากรรม โอ้ฐานด้วยนะ
ฐานประติมากรรม
ฐานประติมากรรม ส่วนพระบาทพระพุทธรูป โอ้ มันเอาออกมาเลย ส่วนพระบาทพระพุทธรูปคือกัน
สวยงาม
ฐานประติมากรรม โอ้ นี่ก็ฐานประติมากรรม ลูกมะหวด เป็นยังไงเนาะที่นี่ เกิดได้ไงมาอายุ80 กว่าลูกมะหวดเป็นยังไงเลย
ลูกมะหวดเพื่อนมีอธิบายอยู่ลูกมะหวดมีลักษณะเป็นลูกกรงอ๋อ บักกำด้วย
ประกอบ
บักทำ ลูกกรงบักทำด้วยหินเพื่อนเขียนว่าบักทำใช่ไหมเนี่ยบักทำด้วยหินหรือไม้ทำเป็นท่อนกลม
เนอะ
กลึงเป็นข้อข้อต่อเนื่องคล้ายผสม คล้ายผลมะหวดเรียงต่อกันนิยมใช้เป็นลูกกรง ของหน้าต่างสำหรับปราสาทในวัฒนธรรมเขมร
ตาเหลืองก็ตา อักษรน้อยจ๋าไม่เห็นพ้อง เออที่มันงามบ่ เดี๋ยวค่ะก็ตาตาได้
อันนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6เมื่อครั้ง มองไม่เห็น ดำรงพระอิสริยยศเป็นพระ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ย
เอารูปท้ายเอาไว้ ทำมาจากแท่นรองรับอันนี้เสา
สวยงามมาก
เมืองโบราณ เมืองโบราณ
ภาพสันนิษฐาน
อู่ทองคุณนะ
ภาพสันนิษฐานการประกอบธรรมจักร แท่นรองรับและเสาพบณเมืองโบราณอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรี
สวยงาม มากเลยนะคะ
แล้วอันนั้นใช้อันนั้นรูปนะ
ได้เอาหมดแล้ว โอ้นี่ยังเดี๋ยว
รูปนี่หนัง
พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6
บัตรประชาชนหรือยังรองรับ
ซุ้มอันเพิ่นทหารเพิ่น ทหาร เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จ
รัชกาลที่หก
พระบรมโอรสาธิราชและสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อครั้งดำรง พระยศ กรมหลวงดำรงราชานุภาพเสด็จประพาสปราสาทเมืองเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่
เสด็จพระธาตุ เมืองเก่า
12 มกราคม รศ. 122 หรือพ.ศ.
24
2446
พวก โอ้ย แล้วก็ยังบ่เกิดเลย2 4 4 6ประมาณ
สวยงามมากจ้ะ
นี่แหละ เมืองโบราณเสมาเมืองโบราณเสมา โบราณสถานพระนอนพิพิธภัณฑ์ธรรมจักรเสมาราม ใจบ่เคยไปเบิ่งมาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งเด้อ วัดธรรมจักรเสมารามวัดพระนอน